สนับสนุนโดย ARC SHOP เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ของแท้ราคาถูก อีกทั้งจำหน่าย ไอ ดี เกมออนไลน์ และบัตรเติมเกมต่างๆมากมาย สั่งซื้อง่ายได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ARC SHOP เฮ้ยเขานอนบนนี้ก็โอเคนะ หลบบนต้นไม้อะ ปึ๊บ ได้ไหมลงได้ไหม เฮ้ยได้เฉยอะ นอนหลับบนต้นไม้อะ เฮ้ยลูกเราโคตรฉลาดอะ ผมไม่รู้เลยนะว่ามันนอนบนต้นไม้ได้อะ บรรยากาศก็เดี๋ยวเช้าเดี๋ยวมืดเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวมืดนะ จริงๆผมอยากให้อ่า บรรยากาศมัน นานกว่านี้เฮ้ยใครมาอ๋อลูกตกใจไปเลย อยากให้แบบตอนเช้าสักยี่สิบนาทีกลางคืนยี่สิบนาทีอ่ะอันนี้มันมันไวไปอ่ะมันปุ๊บปั๊บเกินไป โอเคผมว่า เช้านี้เราย้ายที่ดีกว่านะ ย้ายที่เอ่อไปอยู่ ที่ที่มันโล่งๆดีกว่า ลูกเราก็โตพอที่จะออกไปข้างนอกได้แล้ว แต่ว่ายังสู้ ผมว่ายังไม่ค่อยได้อะ กินอาหารนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวลูกอย่ามาพังเดี๋ยวแม่จะกินอาหารลูก เฮ้ย <laughs> โอ้ยโทษทีโทษทีโทษทีแม่เล็งยากว่ะ มันไม่มีปุ่ม อัลติเนตอะ แม่จะกินอาหารแม่จะไม่ได้ไม่ได้จะคาบลูก อาหารก็ใกล้จะหมดมากอะ โอเค ลูก ไปกันเถอะ เราย้ายที่นะครับไปหาอาหารเพิ่มนะ อาหารที่เรามีก็ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวลูกจะอดตายนะครับถ้าไม่ล่าเพิ่มนะ บินอย่างช้า <laughs> หรือว่ามันคาบอาหารว่าเลยบินช้ามากขนาดเนี้ย ดมกลิ่นดูซิแถวนี้ มีแค่กลิ่นลูกอะ ฝนตก ฝนที่ตกอยู่ทางโน้น อ่ะ ลงตรงนี้เลย อยู่ที่ภูเขาไฟนะ มีคนบอกว่าตัวนี้เหมือนอ่า อะไรนะกิโดร่า ผมว่าก็เหมือนนะ คล้ายๆผมว่าได้แรงบันดาลใจมา มาเต็มๆเลยอะ <laughs> ทั้งหน้าตาเลยครับ กินได้ไหมเนี่ย โดดลงไปตายไหม <laughs> อยากรู้แค่นี้ อยากรู้แต่ไม่รู้ดีกว่า ระวังด้วยลูก
Surprise, motherfucker!
เฮ้ยกำลังจะถามเลย กำลังจะถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะตอนนี้ลูกเราก็ โตแล้วนะครับ น่าจะเป็นเอ่อ โตเต็มวัยแล้วใช่หรือเปล่า ว้าวเท่มาก สุดยอด ตัวโตจะเท่าเราแล้ว น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม หรือว่า เก้าสิบ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็จะถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเห็นลูกของเรานี่เป็น ตัวเต็มวัยแล้วก็ จะเห็นลูกของเรานะครับว่าเป็น glimmer หรือเปล่านะ ลูกของเรานี่เริ่มสำรวจนะ เป็นวัยรุ่นก็ หัดบินนะครับช่วงนี้ เหมือนนกอะ่ะ จะไปไหนไม่รู้นะ หวังว่าจะไม่โดนลอบโจมตี อ่าและอากาศหนาวด้วย อากาศหนาวเขาจะไหวหรือเปล่า เขาจะบินขึ้นมาได้ไหมอ่ะมันหนาวอ่ะ อ๋อเขาคาบอาหารมาให้นะ สุดยอด ลูกกตัญญูจริงๆว่ะ โอเคเราถามลูกนะ โตแล้วไปหาล่ากันไหมเขาบอกว่าจัดไป งั้นก็เดี๋ยวต้องรอให้เขาโตเต็มที่ก่อนแล้วกันนะ น่าจะมันนะครับซาสองตัว ตอนนี้โคตรหนาวเลย <laughs> หาที่หลบโอเค เขาบอกหาที่หลบก่อนเลยครับ หนาวอ่ะตอนเนี้ยด้านล่างน่าจะโอเคนะ เดี๋ยวเลื่อนรถนะ เขารู้จักแบบหยิบอาหารมาด้วยอ่ะเราไม่หยิบมาเลย ผมถือว่าเขาเป็นผู้เล่นที่โอเคคนหนึ่งเลยนะแบบ เล่นเป็นน่ะ ข้างล่างนี่น่าจะทำให้เราหายหนาวได้นะลูก อ้าย ใครเข้ามาเจอเราตรงนี้ก็ จะตกใจหน่อยอะ อ๋อซาเรานี่แต่งสีแหละ ผมจำได้แล้ว เพราะว่าในปากซาแล้วก็ตัวซาเนี่ยสีมันจะเข้มกว่านี้นะ ผมนี่แต่งซาแบบคอนเซปต์สัตว์มีพิษอะ สัตว์มีพิษที่ไม่น่าเข้าใกล้ก็เลยแต่งสีให้มันคล้ำๆนะ สีคล้ายๆกับถังขยะเปียก <laughs> อาหารเรานี่เหมือนจะเน่านะฮะชิ้นหนึ่งลูกก็เก็บทิ้งลงน้ำเลย ควันขึ้นครับอาหารเสียนี่ ต้องกำจัดนะฮะ กินแล้วเราจะเจ็บ ตอนนี้ลูกเราก็น่าจะผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง หวังว่าลูกจะเป็น glimmer นะครับ เห็นว่าเขามีตัว glimmer แล้วหนึ่งตัวก็ ถ้าเกิดว่าลูกตัวเต็มที่ผมอาจจะให้เขาเปลี่ยนเอาตัว glimmer มานะ ก็จะได้แบบ ดูสีแตกต่างกันนะเพื่อความชัดเจน โอเคเมื่อกี้ ลูกเขาก็บอกว่าตัวเต็มที่แล้วนะครับ งั้นก็เราไปล่ากันดีกว่าฮะ อ่า ผมยังไม่ให้เขาเอาตัว glimmer มาแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอา glimmer มาแล้ว glimmer ตายนี่มันจะน่าเสียดายฮะ มันจะน่าเสียดายแล้วก็ ให้ค่อยเอามาแล้วกันวันหลัง ดูสิว่าแถวนี้จะ มีอาหารหรือเปล่านะครับ บินอย่างช้า เราบินช้ามาก อุ้ยตรงนี้เนื้อเต็มเลยว่ะ เนื้อเต็ม เนื้อจัดเต็มมากๆเฮ้ ตัวอะไรร้อง มีคนร้องแถวนี้ แปลกว่ะไม่มีคนเลย คนอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย มีคนแต่ว่าตัวเล็กมากอะ มีแต่ตัวเล็กๆ ในนี้มีใครไหม มีใครอยู่ไหม โคตรเหนื่อยเลยบินแป๊บเดียว ในนี้ก็ไม่มีคนนะ มาดูที่รัง <laughs> รังเขานี่ รังเรานี่แบบ ทิ้งร้างไว้เลย บ้านเก่าบ้านเก่า ค่อยๆร่อนหาเหยื่อไปอะ นี่ไงเจอตัวแล้ว แต่ว่าเล็กไปอะ เล็กไปไหมลูก ลูกจะกินเหรอ เล็กไปเล็กไป ลูกจะล่าเหรอ เล็กไปลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราต้องหาตัวที่มันใหญ่ๆน่ากิน โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยโอ้ย Warden เหรอ Warden อย่างนั้นเหรอ มีเอ่อ เคนริวนะครับด้านใน โอเครู้ละ เราจะล่า Warden กัน ต้องถามความเห็นลูกก่อนนะ อ่าไหวไหมครับลุมเลย <laughs> อ่ะ Warden หายไปแล้ว Warden หายไปแล้วอะ Holy shit อ๋อถ้าตีถ้าตีกันกัดกันไม่เข้า งั้นก็ตัวด้านล่างนี่แหละโอเคไหม นี่ไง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  ตัวอะไรไม่รู้ กัดไปก่อนกัดไปก่อน ตัวอะไรไม่รู้ฉันจะกินแกฉันกินเจ้าฉันกินเจ้า อย่าอย่าอย่าเออเอาลูกไม่กัดช่วย เขานั่งนิ่งอ่ะใช่ไหมไม่ใช่ Warden นี่ตัวอะไรวะ ตัวอะไรไม่รู้ แต่ข้าจะกินเจ้านะ ช่วยไม่ได้นะ ทำไมเขานิ่งอ่ะ กัดไม่เข้าเลยอ่ะ What ไม่ตายอ่ะ ทำไมมันกัดไม่ตายอ้าวออกไปแล้ว เฮ้ย ว่าจริง มีคนบอกทรายหน้าบ้านสองตัว เอาเลยไหม ใครวะ <laughs> มีคนบอกใครวะ เฮ้ยตัวนี้มันกลับมานี่ไง เขากลับมาเขากลับมา ล่าเลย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 กินเลยเอาออก shit holy shit ใครงะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนอะไรวะ ผมโดนผมโดนผมโดน เดี๋ยวพักก่อนนะพักก่อนเหนื่อยตอนนี้เหนื่อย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  ลูกของเรานี่น่าจะโดนลุมนะเข้าไปเนี่ย เฮ้ยมันกัดลูกเราแล้วไปช่วยไปช่วยไปช่วย เราต้องไปช่วย ต้องไปช่วยกันย่าย่า แกจะไปไหน เคนริวเคนริวเคนริว ฉีดเข้าไป ย่า ย่า <laughs> บิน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  บินไปก่อนบินไปก่อน ไอ้นี่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมันกลับมาเดี๋ยวมัน อะไรของมันเนี่ย warp ไป warp มา warp ไปก็ warp มา แล้วกัดไม่เข้าด้วยนะ ตายไหมเนี่ยสรุป สรุปมันตายหรือเปล่า ถามไหมฮะซาตายหรือสีขาวเฮ้ยมันมีคนมามันมีคนมา มันมีคนมา ลุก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  ใครวะน่ะ มันจะมาเอาว่ะมันจะมาเอาว่ะ กัดไปเลย มันจะมาสู้เรามันจะมาสู้เรา ตัวอะไรไม่รู้ แต่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่กว่าเราอีก เขาบอกว่าซาตายนะครับสีขาวตาย โอเค ซาตัวสีขาวเมื่อกี้ตายอะ เฮ้ยมันบินมาบินมามันจะบินมาทำอะไรเนี่ย ไอ้บ้าดิไอ้ หาเรื่องเหรอ โอเคผมจะไปเข้าด้านหลังอะ ผมจะฉีด พลังพ่นไฟใส่ก่อนนะ ฉีดพลังพ่นไฟใส่อะ ยา ยา พ่นเข้าไป หมดแล้ว เข้าไปกัดมาเลย เฮ้ยเราจะลงทำไมเราจะขึ้นมาทำไมเนี่ย บ้าเอ้ยกดผิด ไม่เอาหน้า ไอ้กดผิดอีกแล้ว โอเคไปเข้าฝั่งนู้นก็ได้ฮะ ผมยังไม่ชินกับปุ่มเท่าไหร่ฮะ แล้วตัวเราทำไมแบบ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันหลายตัวจังวะหลายตัวจังวะโอ๊ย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  <laughs> บินไปบินไป บินไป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  โอเค ค่อยๆเข้าไปกัดโอ้โห bleed นะโดน bleed นะ โดน bleed bleed แรงมาก พักก่อนแล้วกัน bleed สอง bleed หนึ่งอะ bleed หนึ่ง ไอตัวนี้มันอะไรของมันเนี่ยมันจะสู้ฮะมันจะสู้ เอาตัว นี้ก่อนแล้วกันผมว่าไอ้นั่นมันเยอะไปอ่ะไม่น่าไหวอ่ะ ดูจากสภาพแล้ว ตามล่าตัวนี้ดีกว่าตัวใหญ่ ไอ้นกบ้าตัวนี้ มันต้องเป็นเหยื่อให้เรา ร่อนไปร่อนไปเดี๋ยวมันก็อ้อมมา เดี๋ยวมันก็อ้อมมา กัดหาง พ่นไฟ พ่นไม่ได้ฮะยังไม่สามารถพ่นบีมได้ ได้แต่บินตามไปฮะแต่มันบินไวจัด เหลืออีกยี่สิบวินาทีถึงจะพ่นได้ฮะ มันพาเราบินจนเราเหนื่อยเนี่ย โดนไล่ <laughs> อ้าวไปไหนแล้วอะ อยู่ดีก็หายนะหายแบบปริศนา ปริศนาฟ้าแลบ หายไปเลย น่าจะออกจากเกมแล้วมั้ง เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ยังไม่ออกยังไม่ออก ไปอะล่าต่อล่าต่อ เหินเวหาตามไป เหมือนจะเข้าไปในถ้ำ อีกเช่นเคยนะ พวกในถ้ำไปไหนแล้ววะ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ง่ำง่ำง่ำกัดเข้าไป <laughs> เฮ้ย กัดเข้าไปแล้วอะ ค่อยๆโฉบค่อยๆโฉบ ผลลำแสง ย่อ ย่อ ง่ำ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 กัดเข้าไปกัดเข้าไปกัดเข้าเย้ย เออเออเอ้ยผมมองไม่เห็น มองไม่เห็นมองไม่เห็นเอ้ยเอ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งอีกตัวอีกตัว อีกตัวออกไปแล้ว โอเค ตอนนี้ก็มีอีกตัวกำลังวิ่งมามีอีกตัวกำลังวิ่งมา อีกตัวกำลังวิ่งมาตรงนี้เฮ้ยไอตัวเล็กอืมอืมเอ้ยเอ้ย ตายซะ เรียบร้อยอะ ใจโรดัสมา <laughs> ใจโรดัสมาระวังกันเปิด โอเคหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ย ได้อยู่ว่ะ นั่งพักแป๊บ น่าจะไหวอะน่าจะไหวใจโรดัส ศัตรูเริ่มเยอะขึ้น เริ่มจะโดนหมายหัว มา เอาใจโรดัสนี่แหละตัวต่อไป ฉันจะล่าแก ปล่อยลำแสงใส่ก่อนไม่ได้ฮะอีกสิบวิ ลงไปเลย โฉบมัน ลงไปกัดมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยลุมกัดลุมกัดลุมกัด นี่คือการประท้วง อืมเฮ้ย ทำไมกัดไม่โดน เฮ้ยย่าย่าเฮ้ยไหนว่าไหวลูกไหนว่าไหว ไหวที่ไหนลูกแม่จะตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโดนลุมโดนลุมชิบหาย เออเยอะโอ้ยตาบอดตาบอดเออเออเออใจโลไหวใจโลไหว ใจโลไหวแต่ไอ้นี่มันเสือกไอ้นี่มันเสือกอืมอืมเออเออ ไอ้นี่มาไอ้นี่มากัดมันกัดมันเออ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 บินบินยังไม่ได้กระดูกหักโอ้ย เฮ้ยไอ้บ้า ย่า พลอัดมัน อี ต้องนอนพักต้องนอนพัก <laughs> โอ้ย โอ้ย <laughs> ลาได้ฮะแต่มั่วมาก มั่วมากๆมันมาอีกแล้วโอ้ย ไอ้บ้าดิมันมันต้องการมันต้องการฆ่าเรา มันต้องการฆ่าเราให้ได้เราขาหัก เราขาหักอยู่ รอสักครู่นะ นอนเลยพี่ โอเค น้องเขาบอกนอนเลยอะลูกเราบอกนอนเลยก็ก็นอนไปอะ ตัวเล็กมันกัดแทบไม่เข้าอ๋อ โอเคหายแล้ว <laughs> หายแล้วหายแล้ว โอ้ยแต่ว่าแบบ มันมืดมาก หน้าจอมืดมาก เราหลบขึ้นมาก่อนนะ บาดเจ็บ เหมือนติดสถานะนะครับหน้าจอโคตรดำเลย เมื่อกี้โดนรุมนึกว่าจะไม่รอดนะรอดเฉย ไจโรดัสกัดทำให้ขาหักอีกแล้วก็ไอตัวทำให้หน้ามืดอะ ไม่รู้ตัวไหนอะ เหมือนผู้เล่นจะอยากเอามารุมแล้วนะ <laughs> เหมือนจะโดนมันไส้แล้ว ลูกลูกหยิบเนื้อมานะครับแม่ ยังทำตัว ยังทำตัวน่ารักเหมือนเดิมนะครับ คอยปฏิบัติแม่นะ หยิบนั่นหยิบนี่มาให้คล้ายๆกับเอ่อช่วยถือของให้เวลาไปช้อปปิ้ง อะไรแบบนั้นเลยนะ ไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มันไส้วะ มันไส้มันวะ พ่นใส่แม่มเลยอี เจ้าบ้าดิ มันไส้จริงๆเลย บังอาจมา ทำร้ายเรา อ่ะเดี๋ยว <laughs> ไอเบอร์เกอร์มันพูดอีกแล้ว ยังมี ยังมีเบอร์เกอร์อีกเหรอ
Burger.
เบอร์เกอร์ นี่ไง
Look at this. Oh
ดูนี่สิ
God.
<laughs> เบอร์เกอร์นะ
Your laugh makes this like fifteen thousand times more funny
ยังไม่เอาออกอีกเห รอ <laughs> มีเบอร์เกอร์ในต้นไม้ ผู้พัฒนาเขาก็เข้าใจใส่พวก Easter egg มานะ น่ารักดี ตอนนี้เลือดเต็มแล้วนะ กินอาหารหน่อยแล้วกัน น้ำนี่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อาหารสี่สิบเจ็ด ใช่ไหม โอเค มันกินขึ้นอยู่นะ แต่ว่าหน้าจอเราดำอะ มองไม่ค่อยเห็นนะ โอ้โห ยิ่งตอนมืดครับ ผมยิ่งมองไม่เห็นอะ เหมือนผมโดนท่าอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาหารทั้งหมดต้องเป็นของเรานะ บินแล้วติดถ้ำอ่ะ เกือบตายเพราะติดถ้ำ เอาอาหารขึ้นไปนะ กองไว้ตรงนี้ ฮะ เฮ้ย มันไล่นกอ่ะ นกยังไม่ไปเหรอ โอ้ย ผมมองไม่เห็น ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งมืด โฉบกระชากหัวมันนะ ไปไวเหลือเกิน นี่ไง มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ พ่นไฟอัดมัน พ่นไฟอัดมันเข้าไป บินไวจัดเลย ตามไม่ทันนะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย <laughs> เขาเขาบอกจะตายแล้ว นกคนนั้น ก็ถ้างั้น ผมจะไม่ฆ่าเขาแล้วกัน <laughs> แต่เขาก็บินวนป้วนเปี้ยนนะ เหมือนจะตีเราด้วยอ่ะ ก็จะเป็นต้องสู้กลับอ่ะ โดน skill ค้างไว้อ่ะตอนนี้ แบบหน้ามืดค้างเลยอ่ะ ตอนนี้ลูกเราก็เปลี่ยนเอา Glimmer มานะ Glimmer เอามาโชว์ตัวซะหน่อยอะ ผมยังไม่เคยเห็น Glimmer sar แบบใกล้ๆสักที เฮ้ย ภูเขาไฟระเบิด โอ้ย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  ต้องหนีแล้ว ทางเข้าอยู่ไหน ทางเข้า ลงมาแล้ว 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 โอ้ my god หลบก่อน <laughs> ลูกบอกหลบก่อนพี่ ลูกเขาเปลี่ยนตัวมาแล้วนะ เราต้องหลบภูเขาไฟก่อนนะ รอจนกว่าภูเขาไฟจะสงบนะ เมื่อกี้มีคนซวยนะ เกิดตรงตรงนั้นอะ แล้วก็โดนภูเขาไฟ เกิดมาปุ๊บตายปั๊บเลย <laughs> ไอตัวยีราฟอะ เกิดมาปุ๊บโดนภูเขาไฟทับตายโคตรซวยอะ โอเค หน้าเรายังไม่หายมืดเลยนะ ผมว่าน่าจะติดสถานะสักอย่างนะครับ ไม่ก็บั๊กแหละ โคตรนานจริงๆมันไม่ควรจะนานขนาดนี้ โอ้โห เห็ด เห็ดอย่างเยอะ เห็ดอย่างเยอะ ต้องลงไปเก็บเห็ด เห็ดอันใหญ่เท่าไหร่นะ ลืมละ โอเค โอ้โห เพื่อนเรามาแล้วว่ะ เย็ด โคตรสวยอ่ะ เออเป็นซาสีม่วงๆนะ ซาสีม่วงนะ โอ้โห เรืองแสงอย่างสวยอ่ะ เท่มาก เท่มาก โอเค เมื่อกี้ก็บั๊กจริงๆนะฮะ ผมหน้ามืดไม่หายเลย พอออกเกมเข้าใหม่นะครับ ก็หายละ ไปที่หน้าเมนูแล้วก็เข้ามาใหม่นะฮะ ถ้างั้นก็สำหรับวันนี้ครับ ผมจะขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วย วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่ครับ <laughs> คำถามสุดท้ายพี่บุ๊คอายุเท่าไหร่ครับ ไม่เอา